ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ตื่นมายามเช้านะครับเนาะสิพามายามกุ้งครับใส่กุ้งนี่ครับใส่ไว้ มีสี่หลังครับ ใส่น้ำสาเนาะครับเนาะสากับสาเจ้าของเองเนาะครับน้ำบ่เลิกครับน้ำตื้นๆแต่ว่ากุ้งฝอยนี่หลายหลายครับ เดี๋ยวครับสิพามายาม ไปเฮ็ดแนวกินเช้าเด้อครับเด้อ ว่าสิได้หลายปานใดครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมายกเบิ่งก่อนครับ เต้นดองแดงดองแดงอยู่ครับบ่หลายปานใดครับ แต่ว่าสี่หลังนี่น่าจะ ได้ก้อยหนึ่งอยู่ครับ หลังแรกก็พอได้อยู่พยายามเบิ่งหลังสองก่อน หลังสองก็มีอยู่ครับ มีอยู่มีอยู่ เอาร่วมกันนี่น่าสิได้อยู่ ก้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งหลังที่สามครับ ยกขึ้นก็สวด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 อยู่ครับเต้นน้องแดงน้องแดงอยู่ กุ้งฝอยนี่มีแต่ตัวใหญ่นะครับ เป็นกุ้งน้ำสาธรรมชาติบ้านเฮานะครับเนาะ ไปครับบาดสิพาไปเทใส่หม้อ ว่ามันสิได้พอก้อยบ่ครับ หลังแรกครับเทลงไปครับโอ้กุ้ง กุ้งอุ้มไข่เนาะครับเนาะ เป็นกุ้ง มีไข่ครับท้องไข่เขียวๆมีแต่ตัวเป่งๆเลยครับตัวใหญ่เลย หลังสองพันไปนะครับเนาะหลังที่สาม ลงมาผมมีหอดปลามัดเนาะครับเนาะ ปลามัดก็มีเด้ แสดงว่า สมบูรณ์อยู่ครับ ธรรมชาติของเรา ระบบนิเวศ พอเพียงนะครับนี่ ซ้ำนี่ครับก้อยกินผู้เดียวบ่บ่เบิดได้นี่ครับ มาครับสิพามาก้อยบัดนี้ นี่ล้างเรียบเรียบร้อยครับสะอาด เต้นน้องเด้งน้องเด้งนี่ครับผักหอมของเฮา ผักชีใบเลื่อยเนาะครับเนาะ ผักแพรว ครับแค่นี้ก็พอ หอมหัวแดงครับ ขั้นตอนแรกครับบีบบักนาวลงไปครับ กุ้งเวลามันถือบักนาวมันสิดิ้นเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสมเนาะครับเนาะ เห็นบ่เต้นน้องแดงน้องแดงอยู่ ปิดฝาไว้ครับ มันสิเต้นหนีก่อนครับบ่ได้กินได้บัดนี้ เปิดออกครับ เทหอมลงไปครับ บ่ต้องใส่หลายเนาะครับเนาะบ่มี ผักสะระแหน่ครับเราก็เอาแบบปลูกเองครับปลูกเองโอ้ยรสชูรสขวมใส่ครับเบิ่งหั่นนี่ แบบหลายเลย พริกป่นครับตัวนี้พริกป่นเผ็ดพิเศษครับ เทห้อยลงไป ต่อไปกับข้าวคั่วครับหอมๆคั่วร้อนๆใหม่ๆเนาะครับเนาะ บีบน้ำปลาลงไปครับ เพิ่มความนัว พริกสดเฮาก็ใส่ลงไปนำซอยใส่เด้อครับเด้อ บาดนี้คนให้เครื่องมันเข้ากันครับน้อยนึง โอ้ยกุ้งตัวใหญ่เนาะครับเนาะเป่งๆเครื่องผักหอมหลายๆครับ สมสัวกันไปเนาะครับเนาะหอมผักแพรว กินข้าวคั่วก็หอมหินตำดังนะครับ นี่ครับน้ำปลาแดกครับหยอลงหน่อยนึงครับอย่าลืมครับมันสิแซ่บ ถ้าสิมีบักกอกแห้งแซ่บครับบักกอกสุก บีบเอาน้ำมันก็ได้ ลงไป ใส่เปลือกลงน้ำปิดฝาครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพร้อมหน้าพร้อมตากัน เอาค้อนแมงเง่าของเฮา กินข้าวเช้านำกันนะครับเด้อ สดอิหยังนั่นสดตัวนั้นก็คืออีกเมนูหนึ่งครับเฮ็ดไว้พร้อมกัน เดี๋ยวสิลงอีกคลิปหนึ่งครับ ตัวนั้นคือแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะครับนะสดหอนๆครับยามเช้าโอ้ยพ่อใหญ่กาย ยำบ๊วยบ๊วยเพิ่นว่าแซ่บอยู่เพิ่นว่ากุ้งก็ตัวใหญ่เพิ่นว่า